สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind การต่อสู้ของมวลมนุษย์จะถูกจารึกลงเอาไว้ในช่องนี้นะครับผมและนี่ก็เป็นคลิปแรกของช่องเราด้วยนะครับ ช่องช่องนี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นช่องระหว่างตัวของมอน Comic World นะครับผมที่ตอนนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นมอน Mystery World มอน History World มอน Football World มอนอะไร World World ต่างๆ นานาเนี่ยนะครับผมแต่เอาเป็นว่ามันเริ่มมาจาก Comic World เนี่ยแหละครับผมแล้วก็ตัวของชีวะ I'm having a bad day ที่พวกเราเนี่ยตอนแรกก็มาเริ่มทำช่อง Mystery World ด้วยกันนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยในปีนี้พวกเราก็เลยเพิ่มช่องกันออกมานะครับผมแล้วเราก็จะทำช่องออกมาเนี่ยในแบบที่ไม่ได้เคยทำมาก่อนเลยนะ จะทำแบบใหม่หมดเลยไม่ได้เหมือน World World ที่ผ่านมาแล้วนะครับช่องนี้เองเนี่ยจะมีการทำแอนิเมชันมีการเล่าเรื่องการต่อสู้ประวัติศาสตร์สงครามต่างๆของมนุษย์เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งคลิปในช่องของเราเนี่ยนะครับผมจะลงกัน สาม วันต่อสัปดาห์นะครับประกอบไปด้วยวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นะครับผมคลิปนี้ก็ลงวันอังคารเนาะเท่ากับว่าคลิปเนื้อหาเต็มๆคลิปแรกเนี่ยจะลงในวันพฤหัสนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูเลยว่าจะเป็นการต่อสู้อะไรในประวัติศาสตร์มนุษย์นะครับผมแล้วก็ในช่องนี้เองเนี่ยจะมีคลิปยาวอย่างเดียวนะครับไม่มีคลิปสั้น คลิปสั้นแบบสุดๆเนี่ยคือ requirement อยู่ที่ สิบห้า นาทีนะครับที่เหลืออาจจะยาวอยู่ที่ สิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงหรืออาจจะมียาวกว่านั้นก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามชมกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีการทำ short มาด้วยนะครับผมในช่วงแบบปลายเดือนนี้นะก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยโดย short เนี่ยจะลงกันถี่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นคลิปยาวเนี่ยจะลงกัน สาม คลิปต่อสัปดาห์ คลิปนี้เองเนี่ยหลายๆคนดูว่าเฮ้ยเฮ้ยช่องนี้มันแบบเหมือนกับ History World เลยหรือเปล่าเนี่ย คือ History World เนี่ยเราจะพูดถึงเกร็ดประวัติศาสตร์ถูกไหมพูดถึงอาวุธชิ้นนั้นอาวุธชิ้นนี้ หรือเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้แบบสรุปนะครับผมแต่ใน Battle of Humankind เนี่ยเราจะพูดกันแบบละเอียดเลย แล้วก็เน้นไปที่เนื้อหาของสงครามนะว่าใน detail ของสงครามเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยคือการบันทึกประวัติศาสตร์การต่อสู้ของมนุษย์เอาไว้เลยนะก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยนะครับผมก็มาติดตามกันได้หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมกูติดตามช่องนี้อยู่แล้ว จริง ๆ เดิมทีช่องนี้เนี่ยนะครับผมคือช่อง Science World นะครับโลกวิทยาศาสตร์ แต่หลังจากที่ Science World เนี่ยถูกรวมเข้ากับ Mystery World นะทำให้เนื้อหาต่างๆเนี่ยพวกเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็จะเอาไปทำใน Mystery World แทนช่องนี้ก็เลยว่างอยู่นะเราก็เลยเอามาทำเป็นช่องใหม่ของผมกับชีวะนี่แหละ Battle of Humankind นะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย แล้วก็ขอถือโอกาสนี้นะครับผมในการสวัสดีปีใหม่ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ให้กับทุกคนเลย ยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงจะมีการแจ้งเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเปิดช่องใหม่ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาเลยนะอยากดูการต่อสู้ในอดีตอันไหนของมนุษย์เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับรับรองว่าช่องนี้เดือดแล้วก็จัดเต็มมากๆอย่างแน่นอนนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Battle of Humankind ครับ